เอาพี่น้องโอ้ยพี่น้องเอ้ยมาแล้วครับผมจังหวะนี้ครับผมของตาครับ สุดยอดครับจังหวะแรกแหกหมานครับผมเอากราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องไทยอีสานบ้านเฮาทุกคนนะครับเด้ออีกช่องหนึงก็ไทยอีสาน fishing ขับน้ำพี่น้องเอาพอพ่อกับลุงบูคือเก่านั่นแหละครับมื้อนี้ลุงโบสิพาพ่อแม่พี่น้องเบิ่งการตักปลาครับผมอ่าอยู่สะพานบ้านหัวขัวครับ อ่าบ้านหัวขัว ตำบลเมี่ยงเพีย อ่า จังหวัด อ่าอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีพี่น้องเอาเบิ่งกันครับผมได้กันทั้งสี่แหละครับผม นี่แหละครับตักเอาตักเอาครับ ตักเอาแบบไม่เกรงใจใครวะท่าน <laughs> นี่แหละครับผม ตักเอาตักเอาครับผมต่างคนต่างขมักขม้นในการตักปลาครับพี่น้องมา เบิ่งเป็นจังไรแตกเสี้ยววะท่านว่า เอาแตกเสี้ยวสะครับผม นะ ตักรอบสองครับหลายก็เก่าว่าท่าน เอามา สุดยอดสุดยอดสุดยอดมา ได้กันทั้งสี่แล้วครับผม เออ มื้อนี้มาซื้อได้ครับผมตัวใหญ่กะ โลละห้าสิบบาทครับ ตัวน้อยกะสามโลร้อยแล้วพี่น้องเด้อ มาแวะซื้อกันได้ครับผมอยู่สะพานบ้านหัวขัวครับ อ่าบ้านหัวขัว ตำบลเมี่ยงเพีย อำเภอ กุดจับจังหวัดอุดรธานีพี่น้อง เอาเบิ่งกันเรื่อยๆครับผม สอนครับพี่น้อง ผู้ข้าเจ้าหาปลาหมานครับ หายากครับจังซี่ครับผม มีแต่ช่วงนี้ช่วงเดียวนะพี่น้องเด้อหาปลาค่อยสิได้ปลาครับ คุณอ่ะ ตักเอาตักเอาเลยพี่น้องโอ้ยพี่น้องได้สอนครับ มองหายากก็ยากนะพี่น้องเด้อหาปลานี่ อ่ามันบ่ได้หาง่ายสุหมองเด้อพี่น้อง เออเอา ได้หน่อยแล้วก็บ่เอา เอาไปตักไหมว่าซั่น นะจ้องแล้วพี่น้อง คนจ้องแล้วครับหามองจังหวะดีๆครับมามันจะมาน้ำ น้ำเนี่ยพี่น้องปลาครับมาตักแล้วครับผม ฮะ ตักมา มาดึง เต้นโด่งๆเลยครับเอ้ยพี่น้องเครื่องโล่ครับ สุดยอด ได้กันสิแล้วครับผม เอาดีใจน้ำเล่าครับสำหรับผู้กระเจ้าหาปลาหมานพี่น้อง บ้านหัวขัวเฮาครับ อ่าทั้ง เขื่อนห้วยหลวงเฮาก็ปล่อยน้ำมาหลายพี่น้องโอ้ยคักเลยครับ ยืนทั้งสะพานดังอึดๆเลยพี่น้อง <laughs> เป็นตะยานครับพี่น้องเอ้าเมืองต่อครับ นะ เอามา เป็นเครื่องกิโลครับ หันมาว่าหลายก็หันสุดยอด เอา ทางคุณกัน แบกเมียบ้านเลยครับปลานี่นะครับปลานี่นะครับเอาสุดยอดสุดยอด อ่าฝนก็เริ่มตกเม็ดลงมาจักหน่อยแล้วพี่น้องอ่าตกลิ้นละว่าซานพี่น้องเลย เอาถือหัวดังป้อแป๊ะป้อแป๊ะอยู่นี่แหละครับหาเบิ่งต่อครับ อย่าให้คาดสายตาตาดีได้ตาไว้เสียครับ หาเบิ่งกันครับผม ฮะ แตกโพโพโอ้ยพี่น้องไอ้เครื่องโลครับผม สุดยอดครับสุดยอดนะ นี่แหละครับผมหาอยู่หากินครับพี่น้อง บ่แม่นแต่เล่าผู้เดียวหมู่พวกแล้วก็มาครับอ่า หาอยู่หากิน อ่าได้ทั้งช่วงน้ำหลากพี่น้องน้ำบ่หลากบ่ได้กินมันดอกว่าซานพี่น้องเอ้ย เออเอา เมียบัดนี้ก็ต้องหาครับเฮียไหลเฮียย่อยก็ต้องหาครับพี่น้อง เออเหลือกินก็ได้เอาไปขายครับพ่อได้ค่าน้ำมูกน้ำมันค่าขนมขนมให้หลานน้อยว่าซานพี่น้องเอ้ยเอามา ตักเอาเลยพี่น้อง นะแตกโพโพว่าสั้นขายเบิดแล้วว่าสั้น โอ้ยจังหวะนี่พี่น้องจังใดล่ะจังใดล่ะว่าสั้นพี่น้องเอ้ย เอาสุดยอดสุดยอด เออเอาดีใจน้ำเล่าครับตาเล่าหมัน ผู้หาปลาหมันว่าซ่านพี่น้องเอ้ย เออสายตาดีครับผม ต้องสายตาดีครับ หันไปจังเฮ้าเหลียวไปเนี่ยวิ่นหัวครับตกน้ำตายครับ <laughs> เอา นี่แหละครับผมหาอยู่หากินครับ ตาต้องดีครับหูต้องชัดเจนครับ บ่มันหูแว่ดิพี่น้องหูแว่เนี่ยบ่อะไรเด้ครับ เออมันหูวิงเงินวินเป็นลมความดันสูงเอามา เอ้ยพี่น้องเอ้ย มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ เอา นี่นะครับผมได้แล้วครับได้ตักใส่โอ้ยตาเราได้หลายกิโลแล้วครับ ตั้งแต่สองเมื่อนี้ก็ได้เงินเป็นพันแล้วเด้พี่น้อง บ่ธรรมดาเด้ครับผม สำหรับตาคนนี้ครับ เออผู้นั้นก็กำลังสิเอากระซ้อนมาตักคือเก่าละพี่น้อง เออ เปลี่ยนกันตักครับ เปลี่ยนกันขึ้นเปลี่ยนกันลงพี่น้อง เอามา นี่แหละครับผม แบ่งกันกินว่าสั่นอย่าแบ่งกินกันว่าสั่นพี่น้องเออเอา ฮะ เบิ่งจังหวะก่อนครับปลามาค่อยสิได้ตักครับปลาบ่มาบ่ได้ดิครับบ่มีปลาดิครับ นี่แหละครับผม เอาเบิ่งกันครับเบิ่งกันครับพี่น้อง อืมเอาทั้งพี่ครับกำลังปลดอยู่ครับ ปลดว่ามันในแล้วอยู่ครับมันค่าครับมันค่าครับ เออเอา ทางคุณครับทางคุณครับ เอาเบิ่งกันพี่น้อง ตอนนี้กำลังจดจดจ้องจ้องอยู่ครับผม ว่าจะตักดีบ่ดีครับเบิ่งพี่น้อง เออ งาผักตบชาวาพี่น้องร้อยเต็มไปเบิดแล้วครับผมเออคันเขากระซ้อนแล้วมันสิขาดว่าซั่นพยายามอย่ามันถือว่าซั่นพี่น้องคันเขากระซ้อนแล้วขาดรถว่าซั่นพี่น้องแล้วมาซ่อมกันเสียเวลาพอสมควรว่าซั่นพี่น้องเลย เอาเบิ่งกันครับ คันเมียก็ไปกินน้ำพี่น้องหิวก็ไปกินข้าวครับ เออเอา มา เบิ่งกันครับกำลังสิเตรียมโตตักเลยครับ เตรียมโตแล้วพี่น้อง ตักแล้วครับ มา มา สิเป็นยังไงครับขาตั้งบักบโดนครับเอ้ยพี่น้องเอ้ยแตกแซวเลยครับมา ดึงขึ้นดึงขึ้นอ่ะดึงขึ้นน้ำลังสิอะไรพี่น้องโอ้ยพี่น้องเอ้ยสุดยอด เอาเปลี่ยนกันขึ้นเปลี่ยนกันลงพี่น้องมา สองคนเล่า นี่แหละครับผม ใส่กันยังสี่ละพี่น้องโอ้ยสอนน้ำเล่าครับ มีไอ้บันไดก็ต้องสู้ละพี่น้องเพราะว่ามีเวลาจำกัดครับ ปลาก็บ่ได้ขึ้นตลอดมือตลอดเว้นพี่น้อง เออเอาช่วงได้ขึ้นก็เฝ้าตักเอาครับ ช่วงใดบ่ขึ้นหาบันไดมันก็บ่มีพี่น้องคือจังว่า เอามา นี่ไหนได้บ่ได้บ่ได้บ่มา มา มา สุดยอด เอา ดีใจน้ำเล่าครับผม เออเอาสิละครับ พักอีกจังน้อยนะพี่น้องเนาะมือจักจัก จังหวะสองจังหวะก็เท่ากับจากกันไปพี่น้อง เออสะอ่อนครับเห็นป่าหลายสะอ่อนพี่น้องเอาเอามา ตักแล้วครับ ฮะ เบิ่งกันครับแตกแซวเลยครับป่ามา มามา เอ้ยกิโลหนึ่งครับผมน่าจะน่าจะตัวใหญ่ดีพี่น้องเลย เออเอา คนละครับสอนครับตักเอาตักเอาครับ เออแต่ว่าก็ต้องแข็งแรงด้วยพี่น้อง เห็นแบกไม้ไปบนเมื่อเขาไปแง่ไข่มดแดงด้วยครับเขาเอามาเห็ดแนวกระซ้อนนี่แหละพี่น้อง เออ เอาทางไว้จักจังหวะพี่น้องเขาไปลำล่ากันครับผม เอา ฮะเตรียมโตครับเตรียมโตครับมา ลงไปแล้วครับพี่น้อง ลงไปแล้วครับผมตักครับ มา ตักแล้วครับตักแล้วครับเอ้ยได้บ่พี่น้องได้บ่ได้บ่ได้วะ เอาได้เยอะครับ เอาพ่อได้ครับพ่อได้ครับพ่อได้ครับสุดยอดเอา อย่าลืมนะพี่น้องเด้อกันมาคลิปสนุกสนุกแบบนี้อย่าลืมติดตามชมทั้งช่อง YouTube อ่าไทยอีสานบ้านเฮาเด้อพี่น้องนะอีกช่องหนึ่งก็ไทยอีสาน fishing คลับนะพี่น้อง ติดตามได้ทั้งสองช่องเลยครับและก็สองช่องทางก็คือ YouTube และก็ Facebook เด้อพี่น้องเด้อ คันมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ติดตามให้ลุงโบน้ำเลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานทุกคนล่ะพี่น้องอะจังหวะสุดท้ายของคลิปนี้ครับผมเอาก็จะได้ลำล่ากันนะพี่น้องเด้อมา ตักลงไปแล้วครับ มา ตักลงไปแล้วครับ แตกโผล่โผล่เลยพี่น้องเอ้ยจังหวะสุดท้าย อ่าถือว่าบ่เสียหน้าเสียหนวดขอบคุณครับที่ตามชม